สวัสดีครับมาดูกันใกล้ๆครับเพื่อนๆนี่ ดูใกล้ๆเลยนี่ครับ เอาใกล้ๆเลยครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเครื่องไล่ยุงนะครับผมนี่ฮะ อ้าวมีใบประกันด้วยครับท่านครับ แล้วผมซื้อน้ำยามาเสริมด้วยนะครับ น้ำยาเนี่ยจะมีทั้งหมด3แบบนะครับผม ก็คือ30แล้วจะมี60แล้วก็จะมี90ครับ ผมเลือกซื้อเซตที่มันเป็นเครื่อง กับ30เพราะว่าราคามันถูกที่สุดนะครับ เพราะผมต้องการให้ได้เครื่องมันมาก่อนนะครับผมนี่ฮะ ดังนั้นแล้วก็ถ้าน้ำยาหมดผมก็จะใช้น้ำยาขวดใหม่ ซึ่งอันนี้คุ้มที่สุดเลยนะครับผมลองคำนวณกันแล้วนะครับผม เอาละผมจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เปิด นี่ เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ ไงก็เสียบเข้าไปเลยอ่ะอันนี้หมุนได้ไหมโอ้ยหมุนได้ด้วยโอเคนะฮะนี่ เสียบเข้าไปเลย นี่ครับ มาใกล้ๆนะครับให้ชมให้เขาได้ดูเต็มจอนะ ข้างในเป็นงี้นะ เสียบไปก่อน จะมีเกลียวนะครับแล้วก็หมุน นี่ น่าจะได้แล้ว แล้วก็นี่ นี่ไว้หมุนปรับมุมได้นี่ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปลองปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผมจะไปลองปลั๊กไหน ตามผมมานะครับเยอะๆอย่าเพิ่งครับ คนถอยมาอย่างนี้ครับ นะครับตามมาครับ นี่ตามมาครับ มานี่ เดี๋ยวไปลองปลั๊กนู้นนะครับ นะครับระวังลื่นนะครับ นี่ปลั๊กนะครับ นี่ แบบนี้ ถ้าเป็นนี้เราเสียบนี่มันได้แล้วนี่ถ้าปลั๊กเป็นนี้เสียบไม่ได้แล้ว ถ้าเสียบแนวนอนมันก็จะงงๆหน่อยนะครับ เขาเลยออกแบบมาอย่างเงี้ย นี่ เราจะดูนะครับ อุ้ย <laughs> นี่ครับ <laughs> จะพูดคำหยาบนี่ครับได้แล้วครับ ไม่รู้มันไล่ไหมนะครับแต่ผมเห็นพวกรีวิวอะไรเงี้ยมันไล่เหมือนกันนะครับคือตื่นเช้ามายุงอะนอนเหี้ยหายเลยครับทุกท่าน อันนี้ไม่รู้ปุ่มอะไรเนี่ยอ๋อนี่ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับจะได้ประหยัดด้วยนี่ แต่เดี๋ยวดูครับ ว่าตัวนี้มันหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้ก็นี่ฮะลองแพนดูรอบๆได้เลยชมไปดูรอบๆ แบบนี้ครับ โอเคละลองกดให้ดูใกล้ๆนะ นี่ จะมีไฟ status นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไฟกระพริบนะครับแต่ดูในกล้องมันกระพริบนะครับผม อาจจะเป็นที่ frame rate ของกล้องนะครับจริงๆแล้วไฟไม่กระพริบแบบนี้นะครับไม่กระพริบแบบในกล้องนะครับ เป็นไฟค้างเลยนะครับ โอเคครับผมนี่ โอเคครับบันรถ Review เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย